ถ้าเราใส่ขี้ไก่ในสวนยางโซดาไฟจะทำให้ยางของเรามีปัญหาจริงหรือเปล่า แล้วถ้ามันไม่ใช่เพราะโซดาไฟมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดในคลิปนี้นะครับ ใครอยากรู้จริงเรื่องนี้นะครับ ฟังให้จบเลย เวลาที่เราเห็นคนพูดถึงว่าเฮ้ยจะใส่มูลสัตว์จะใส่ขี้ไก่สิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงนอกจากเรื่องของเชื้อราก็คือว่าใส่ไม่ได้มีโซดาไฟใส่ไปแล้วยางจะตายนะครับ ผมถามนิดนึงนะครับว่า คนที่พูดแบบนั้น เห็นจริงๆในอุตสาหกรรมเลี้ยงไก่หรือเปล่าว่าเขาเอาโซดาไฟไปใช้ หรือว่าฟังแค่ฟังเขามาเขาพูดมาฉันก็เลยพูดต่อ ซึ่งผมกล้ายืนยันว่าผมรู้จริงมากๆสำหรับเรื่องนี้เพราะอะไรครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ผมเริ่มเข้าทำงานในอุตสาหกรรมไก่เนื้อไล่ตั้งตำแหน่งตั้งแต่สัตวบาล สัตวบาลอาวุโส จนเป็นผู้จัดการฟาร์มครับ ดูแลไก่เนื้อ รุ่นหนึ่งนะก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนหกหมื่น ตัวในฤดูร้อนแล้วก็ สี่แสนหนึ่งหมื่น ตัว จริงๆเศษมันมากกว่านั้นนะครับ ต่อรุ่นนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณล้านถึงล้านแปดแสนตัวต่อปีนะครับ หรือสองล้านเนี่ยผมก็ไม่ได้คำนวณตัวเลข เพราะนั้นเนี่ยผมอยู่ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่เนื้อมา ประมาณ เก้า ปีกว่าๆนะครับ ในตรงนั้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาทำสวนยางในปีที่ยางแพงนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ได้กลับไปดูแลเรื่องของไก่เนื้ออยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ เป็นฟาร์มไก่เนื้อเนี่ย อยู่ประมาณ สามสิบ โรงเรือน ตั้งแต่อำเภอทุ่งตะโกสวี ไล่ไปจนถึงอำเภอเมือง ไล่ไปถึงท่าแซะปะทิวทางนู้นเลยนะครับ รวมไปถึงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไก่เนื้อตรงนั้นผมก็รู้ดีว่าเขาใช้โซดาไฟหรือไม่ใช้ในกระบวนการหรือเปล่า เพราะผมเป็นคนควบคุมอยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาทำฟาร์มไก่ไข่ด้วยนะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ฟาร์มไก่ไข่แถวบ้านเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไก่ไข่ใช้โซดาไฟไหม เดี๋ยวผมจะบอก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมได้ไปทำงานอีกที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ไปดูแลฟาร์มไก่เนื้อให้กับเฒ่าแก่เจ้าของฟาร์ม ซึ่งมีไก่เนื้อสองฟาร์มใหญ่ๆ ซึ่งผมก็ไปดูแลอยู่ ทั้งสองฟาร์มเนี้ยใช้โซดาไฟไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องโซดาไฟกับขี้ไก่ผมรู้จริงแน่นอนครับ แล้วผมก็มีเพื่อนที่ทำงานในวงการนี้เป็นจำนวนมาก ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ในในจุดที่ผมไปทำงานอยู่ เก้า ปีเนี่ยมีการใช้โซดาไฟในอุตสาหกรรมไก่จริงๆครับ มีการใช้จริง แต่มันจะมีผลกระทบมาถึงยางของเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังกระบวนการต่างๆเหล่านี้ครับ ในการที่เราใช้เนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้โซดาไฟเนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่าโซดาไฟเนี่ยมันเป็นด่างแก่ครับ เป็นด่างจัดมากเลย และมันมีคุณสมบัติในการทำลายสปอร์ของโปรโตซัว ซึ่งมันเป็นเชื้อบิดมูกเลือดที่เวลาที่ไก่มันกินเข้าไปแล้วมันจะเกิดอาการท้องเสียถ่ายเป็นเลือดนะครับ สุดท้ายก็จะไม่โตเสียหายจะตาย เพราะฉะนั้นโซดาไฟจะมีคุณสมบัติในการกัดกร่อนพวกนี้สูงมากครับ แล้วเราใช้ยังไงครับ โซดาไฟเนี่ยเวลาที่เขาใช้ก็คือว่าจับไก่ออกไปหมดแล้วก็เอาขี้ไก่ออกไปให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่ล้างเสร็จครับ ตอนนี้แหละก็คือตอนที่จะใช้โซดาไฟก็คือใช้โซดาไฟละลายน้ำครับแล้วก็ฉีดพ่น น้ำที่ละลายโซดาไฟเนี่ยให้ทั่วเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้มันแห้ง เมื่อมันแห้งแล้วนะครับเราก็จะนำแกลบเข้าไปในโรงเรือนครับด้วยความหนาประมาณสิบเซนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการฆ่าเชื้อด้วยยาฆ่าเชื้อตัวอื่นนะครับที่เป็นการฆ่าเชื้อโรคโดยทั่วไปฆ่าเชื้อโรคแกลบนะครับหรือว่ามีการลมควันแกลบเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ นั่นนะครับคือขั้นตอนในการลงเตรียมโรงเรือนขั้นตอนเดียวที่มีการใช้โซดาไฟ สำหรับโรงเรือนไก่เนื้อ และในพื้นที่ที่เพื่อนผมทำงานอยู่แล้วผมทักข้อความไปถามเนี่ยว่าหมอยุทธใช้โซดาไฟอยู่ไหมไม่มีใช้ครับในพื้นที่จังหวัดชุมพรที่ผมไปดูแลอยู่สามสิบกว่าโรงเรือนสามสิบกว่าฟาร์มเนี่ย ไม่มีฟาร์มไหนเลยที่ใช้โซดาไฟครับ ฟาร์มไก่ไข่ที่ผมไปทำที่ผมบอกว่าใกล้ๆบ้านผมเนี่ยไม่มีการใช้โซดาไฟแม้แต่นิดเดียวครับ เอ่อที่สระบุรีไม่มีการใช้โซดาไฟในการเตรียมโรงเรือนแม้แต่นิดเดียวครับ ทีนี้เราลองมาดูว่าเฮ้ยในฟาร์มที่ผมทำอยู่เก้าปีแล้วใช้โซดาไฟเนี่ยโซดาไฟมันจะมีผลกระทบมาถึง เอ่อยางของเราไหมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย โซดาไฟมันเป็นด่างและเมื่อมันถูกละลายครับมันไปทำปฏิกิริยากับสิ่งนู้นสิ่งนี้แป๊บเดียวครับมันหมดฤทธิ์ซะแล้วครับ มันหมดฤทธิ์แล้ว และอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ที่บนปูนครับเราจะต้องหลังจากที่เราพ่นโซดาไฟเราปล่อยจนปูนแห้งสนิทเนี่ยนะครับ เราถึงจะเอาแกลบเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโซดาไฟมันแทบจะเสื่อมฤทธิ์แล้วครับมันไม่สามารถตกค้างมาอยู่ในขี้ไก่ได้อีกแล้วครับถ้าไม่อย่างนั้นนะครับปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับไก่ก่อน ก่อนที่จะมาถึงตัว ยางของเราด้วยซ้ำไปนะครับแล้วถ้าเป็นอย่างนี้อะไรล่ะที่มันจะเป็นปัญหานะครับ โรงเรือนที่เราเลี้ยงไก่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าโรงเรือนแบบ อี แวป หรือว่าโรงเรือนระบบปิดมีแผ่นกระดาษอยู่ด้านหน้าแล้วก็ปล่อยไอน้ำให้มันเกิดความเย็นนะครับถ้าพัดลมดับนะไก่จะตายในเวลาไม่นานเลยครับเพราะว่าแอมโมเนียที่เกิดขึ้นจากขี้ไก่นั่นแหละครับนั่นคือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแอมโมเนียกลายนะครับแก๊สแอมโมเนีย เวลาที่เราเอาขี้ไก่สดๆมาใช้ในฟาร์ม ในสวนยางของเราเนี่ยผลกระทบหลักๆจริงๆ การที่เราไม่เอามาใช้ในรูปแบบที่มันแห้งๆหรือผ่านกระบวนการหมักสิ่งที่เป็นตัวปัญหามากๆเลยก็คือแอมโมเนียนี่แหละครับแอมโมเนียเองก็มีความเป็นด่างสูงครับถ้าการเลี้ยงไก่ไม่ได้มาตรฐานแล้วมีแอมโมเนียสูงพื้นชื้นแฉะครับมันกัดกระทั่งตีนไก่นะครับเขาเรียกว่า foot pad ถ้าไก่มันนอนแนบกับพื้นมากๆข้อเข่าอักเสบก็เกิดขึ้นได้เขาเรียกว่าฝ่าเท้าอักเสบหรือว่า foot pad หรือว่า hock burn นะครับหรือว่าข้อเข่าอักเสบลักษณะแบบนั้นนะครับมันเกิดจากขี้ไก่เองนั่นแหละที่มีปริมาณแอมโมเนียสูงนะครับแอมโมเนียเป็นด่างแล้วมันกัดครับ บางทีก็เป็นหนองถึงข้างในนะครับอันนั้นแหละคือตัวที่สร้างปัญหาพอเรามาใส่ในสวนยางเนี่ย แอมโมเนียพวกนี้ครับถ้าเราใส่ในแบบเปียกๆสดๆแล้วใส่ในปริมาณมาก นะครับมันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าจุลินทรีย์มันจะเข้าถึงย้ำว่า อย่าไปใส่สดๆอย่าไปกองเยอะๆมันต้องผ่านกระบวนการหมักก่อนมันต้องผ่านกระบวนการทำให้มันแห้งก่อน ไอ้ที่แห้งเนี่ยครับถ้าเราใส่กระจุกเยอะๆกองหนาๆเนี่ยเวลาโดนความชื้นมามันก็เกิดแอมโมเนียขึ้นได้ผลกระทบก็เกิดขึ้นกับรากยางได้ความร้อนมันเกิดขึ้นได้ครับความเป็นด่างของแอมโมเนียมันกัดมันทำลายได้ไอ้หญ้าเยื่อตายได้หมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะต้องใช้แบบหมักหรือว่าแห้งแล้วแล้วก็ไม่ใส่ไม่ใส่แบบหนาแน่นครับมันถึงจะไม่เกิดผลกระทบถ้าในบรรดา อุตสาหกรรมไก่ที่ผมไปอยู่ไปเกี่ยวข้องทั้งหมดโซดาไฟไม่มีผลกระทบที่จะสร้างปัญหาให้กับยางอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าตัวเนื้อหลักจริงๆแล้วตัวขี้ไก่นั่นแหละครับที่มันมีไนโตรเจนสูง แล้วมันก็สร้างแก๊สแอมโมเนียครับสร้างเป็นแอมโมเนียเหลวสร้างเป็นแก๊สแอมโมเนียที่มาส่งผลกระทบกับยางของเราเราจึงจะต้องใช้ในรูปแบบที่ให้มันแห้งหรือผ่านกระบวนการหมักแล้วมันถึงจะไม่ส่งผลกระทบครับปุ๋ยคอกอื่นๆก็มีผลกระทบในลักษณะนี้แบบเดียวกันครับถ้าอย่างนั้นผมใส่ไปแล้วทำไมมันเกิดปัญหาล่ะหนึ่งครับบังเอิญ บังเอิญกับสองเป็นเพราะแอมโมเนียนั่นแหละครับที่มันส่งผลให้เกิดปัญหา มันจะเกิดอยู่แล้วมันสะสมโรคอยู่แล้วสำหรับใครมีคำถามใครมีอะไรก็ ฝากคำถามได้นะครับผมจะมาทำคลิปตอบหรือตอบสั้นๆให้ครับแง่คิดดีๆและข้อมูลดีๆอย่างนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยในทุกๆช่องทางนะครับสวัสดีครับ